สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับคุณครูนิดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัม และกิโลกรัมและขีดนะคะ เรามาดูกันนะคะ แล้วก็มาเรียนพร้อมกันเลยค่ะ การชั่งน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะเรามาดูกันนะคะ เครื่องชั่งน้ำหนักตัวประกอบด้วยนะคะ นี่คือเข็มชี้น้ำหนักค่ะนะคะ ตรงตัวนี้นะคะในรูปเนี่ยจะเป็นเครื่องชั่งแบบเข็มนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวเลขบอกน้ำหนักนะคะ ที่จะเป็นตัวเลขให้เราทราบว่าน้ำหนักตัวเราเท่าไหร่ค่ะ เรามาดูต่อนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิตอลนะคะ ก็คือแบบตัวเลขนั่นเองค่ะ ก็จะประกอบด้วยตัวเลขบอกน้ำหนักเลยนะคะ จะไม่มีเข็มนะคะ มาต่อกันค่ะ มาดูวิธีชั่งน้ำหนักตัวโดยใช้เครื่องชั่งน้ำหนักตัวให้ปฏิบัติดังนี้ค่ะ เครื่องชั่งน้ำหนักตัวแบบเข็มนะคะ ก่อนชั่งค่ะ เข็มชี้น้ำหนักต้องชี้ตรงเลข0ก่อนนะคะ ถ้าไม่ได้ชี้เลข0นะคะ แปลว่าเครื่องชั่งน้ำหนักมีความไม่เที่ยงตรงแล้วนะคะ เราจะชั่งออกมาก็จะไม่เป็นความจริงตามที่เราชั่งน้ำหนักตัวนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูต่อนะคะ ขณะชั่งนะคะ ยืนตรงบนเครื่องชั่ง เข็มหยุดนิ่งและเข็มชี้ที่ตัวเลขใด ตัวเลขนั้นจะบอกน้ำหนักตัวซึ่งมีหน่วยเป็นกิโลกรัมค่ะ ดังภาพเลยนะคะ เราก็จะขึ้นนะคะ อยากรู้น้ำหนักตัวที่แท้จริงนะคะ เราก็ต้องถอดรองเท้านะคะ แล้วก็กระเป๋าต่างๆที่มีน้ำหนักก็ต้องเอาออกวางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ยืนขึ้นนะคะ จนเข็มนะคะ นิ่งหรือตัวเลขนะคะ ที่เป็นเครื่องชั่งแบบดิจิตอลนะคะ นิ่งก่อน ถึงจะอ่านค่าน้ำหนักตัวของเราได้ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดกันค่ะ จากภาพนะคะก็จะเป็นภาพของเครื่องชั่งสปริงนะคะ ซึ่งนะคะในหน้าปัดของเครื่องชั่งนะคะ ประกอบด้วยขีดและตัวเลขนะคะ จะเป็นขีดและตัวเลขอ่านค่าอย่างไร มีหน่วยเป็นอะไรนะคะ เราก็จะมาเรียนกันตอนนี้เลยนะคะ ตัวเลขบนหน้าปัดของเครื่องชั่งสปริงนะคะ ใช้บอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นตัวเลขนะคะ ก็คือจาก 0 ถึง 1 นะคะ ก็คือ 1 กิโลกรัม พอ 0 ถึง 2 นะคะ ก็คือ 2 กิโลกรัม นี่คือเรียกว่าหน่วยกิโลกรัมนะคะ ใน 1 กิโลกรัมเนี้ยจะมีขีด เล็กๆอยู่นะคะ ขีดสั้นๆนะคะ อยู่ 10 ขีดนะคะ ก็คือในวงของ 1 กิโลกรัมเนี่ยก็จะมี 10 ช่องเล็กนะคะ ทั้งหมดเป็น 10 ช่องเล็กนะคะ ทีนี้นะคะ แปลว่าในแต่ละกิโลกรัมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 10 ช่องเล็กนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ นักเรียนจะเห็นใช่ไหมคะว่า 1 ขีดก็คือเริ่มจากขีด0นะคะเนี่ยขีด0ตัวนี้ครูวาดให้ดูนะคะ นี่คือขีด0นะคะ มาที่ขีด แรกขีดสั้นขีดแรกนี้นะคะ เรียกว่า 1 ขีดค่ะ พอจาก0มาที่ ขีดต่อไปตรงนี้นะคะ เรียกว่ากี่ช่องคะ2ช่องเล็กแล้วค่ะนี่1ช่อง2ช่อง ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะหาค่ามาได้นะคะว่า1ช่องเล็กเท่ากับ1ขีดนั่นเองค่ะ แปลว่า10ช่องเล็กก็เท่ากับ10ขีดค่ะ ทำให้1กิโลกรัมก็คือเท่ากับ10ขีดนั่นเองนะคะ การชั่งสิ่งของบนเครื่องชั่งสปริงเนี่ยสามารถบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดได้ค่ะ เรามาพิจารณารูปต่อไปนี้แล้วบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดกันค่ะ เรามาดูรูปนะคะแล้วก็คิดไปพร้อมๆกันนะคะว่าน้ำหนักของผลไม้ที่เราจะชั่งเนี่ยหนักเท่าไหร่นะคะ เรามาดูรูปแรกกันค่ะ ผลไม้ที่เราจะชั่งก็คือองุ่นนะคะ มาดูที่เข็มที่หน้าปัดนะคะว่าองุ่นหนักเท่าไหร่เรามาอ่านค่ากันค่ะ จากเข็มนะคะชี้เลยที่เลข1มาแล้วนะคะเลย1กิโลมาแล้วค่ะแต่ยังไม่ถึง2กิโลกรัมนะคะแปลว่าองุ่นหนัก1กิโลกรัมกับกี่ขีดให้นับขีดถัดจาก ขีด1กิโลมาใช่ไหมคะจนถึงขีดที่เข็มชี้นะคะก็จะได้องุ่นหนัก1กิโลกรัมกับ5ขีดค่ะ ต่อไปค่ะเรามาดูรูปที่2นะคะ รูปชั่งน้ำหนักสาลี่กับทุเรียนค่ะหนักรวมกันเท่าไหร่คะให้อ่านเข็มที่หน้าปัดเลยนะคะ ตอนนี้เข็มชี้เลยเลข2มาแล้วนะคะแต่ยังไม่ถึงเลข3นะคะยังไม่ถึง3กิโลกรัมนะคะที่เป็นขีดยาวๆนะคะขีดกิโลกรัมนะคะ เลย2กิโลกรัมแปลว่า สาลี่กับทุเรียนหนัก2กิโลกรัมแน่นอนแต่ยังไม่หมดค่ะต้องมานับขีดที่เลย2กิโลกรัมมาค่ะ ก็จะได้สาลี่กับทุเรียนหนัก2กิโลกรัม8ขีดค่ะ เรามาดูการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัมกันค่ะ หน่วยมาตรฐานที่ใช้บอกน้ำหนักคือ กิโลกรัม กรัม และขีดนะคะ ให้นักเรียนจำไว้เลยนะคะ กิโลกรัมใช้อักษรย่อกอไก่กอไก่จุด กรัมใช้อักษรย่อกอไก่จุด ต่อมานะคะ เครื่องชั่งสปริงใช้บอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัม เป็นกรัม และเป็นขีด ดังนี้ค่ะ 1 ช่องเล็กเท่ากับ 1 ขีดที่เราเรียนไปในก่อนหน้านี้นะคะ หรือ 100 กรัมนั่นเองค่ะ 10 ช่องเล็กเท่ากับ 10 ขีด หรือ 1,000 กรัมนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า 1 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ การชั่งสิ่งของบนเครื่องชั่งสปริงสามารถบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัมได้ค่ะ จากรูปนะคะเป็นการบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัมกันค่ะ เรามาดูภาพแล้วก็ตอบไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนว่าน้ำหนักเท่าไหร่กันค่ะ เราเอาเป็ดมาชั่งนะคะ เรามาดูกันค่ะ เข็มนะคะเลยเลข 6 มาแล้วใช่ไหมคะ แต่ยังไม่ถึงเลข 7 ค่ะ แปลว่าเป็ดหนัก 6 กิโลกรัมค่ะ กับกี่กรัมคะ ตอนนี้เราต้องตอบหน่วยข้างหลังเป็นกรัมแล้วนะคะ แต่ให้เราใช้หลักการเหมือนเดิมก็คือนับขีดค่ะ ที่เลยออกมาจาก 6 นับขีดสั้นนะคะ ได้ 5 ขีดใช่ไหมคะ 5 ขีดต้องแปลงออกมาเป็นกรัมค่ะ แปลว่าเป็ดหนักเท่าไหร่คะ 6 กิโลกรัม กับ 500 กรัมค่ะ เพราะว่า 5 ขีดเท่ากับ 500 กรัมค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูต่อค่ะ ชั่งน้ำหนักของเด็กชายคนนี้นะคะ เราก็จะกลับมาให้เห็นภาพกันนะคะ กลับภาพออกมาให้เห็นตัวเลขไม่กลับหัวแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะให้อ่านค่าว่าน้ำหนักเท่าไหร่ค่ะ ให้รู้ไว้เลยนะคะว่าข้างหน้าจุดคือกิโลกรัม ข้างหลังจุดก็คือขีด แต่ตอนนี้เราต้องตอบขีดให้เป็นกรัมนะคะ แปลว่าเด็กชายคนนี้นะคะ ชื่อบอลหนัก 28 กิโลกรัมกับ 200 กรัมค่ะ เพราะว่า 2 ขีดก็คือ 200 กรัมค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จบไปแล้วนะคะ คุณครูนิดก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียนเหมือนเดิมเลยนะคะ คุณครูก็ฝากใบงานนะคะ ทบทวนใกล้สอบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ